2 ไร่ครับ
ปลูกเต็มหมดเลย
เต็มเลยครับ
อันนี้ออกมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ 3 ปีแล้วครับ เพราะว่า 3 ปีครึ่งมันก็ได้แล้ว เพราะว่าปลูกอย่างอื่นมันก็ไม่คุ้มค่า
ไม่คุ้มใช่ไหม
ไม่คุ้มค่า
ที่นี่มันถูกกับทุเรียน ที่บ้านปลูกกี่ต้นก็ตาย
ก็ยังว่าอยู่โอ้ ตกใจนึกว่าเป็นอะไร
ตายทุกต้น
เนี่ยปลูกเงาะ
ปลูกคู่ก็ตายคู่
ฮะปลูกเงาะมันก็ไม่คุ้มเงาะดูแต่ละมันไม่คุ้ม
เอาเงาะไม่เป็นเหรอคะ
ยอดมันก็มันร่วงหมดดิล่ะปลูกเงาะโน่นปีหน้าจะเอาสตอ
โอ้
แต่ทุเรียนเป็นเนาะ
ครับ
เจ๊
โอ้แต่งกิ่งยังใหญ่โตมโหรีอันนี้นะครับพืชเสริมคือลองกอง
สตอ
ด้านหลังคือสตอนะครับ
ลองกอง
เอาไว้เสริม ให้ลูกค้าโอ้ว่า
ลองกองสตอ
ดินแดนภูเขาไฟปลูกพืชได้หลายชนิดนะครับ
อืม
ลองกองมังคุดนะครับ ผมก็พยายามลงหลายๆพันนะครับ
ได้หมด อืม
อันทางโน้นเงาะนะครับร่วงหมดเลยความร้อนจะได้ ดีใจหมดว่าดอกเต็มต้นเลย
อืม <laughs>
ร่วงหมด
เออ
นี่แหละปีนี้ความร้อนท่านนายอำเภอว่าปีนี้ให้ถอดบทเรียนให้กับเกษตรกรปลูกทุเรียนนะครับ ว่าเป็นไงปัญหาแก้ยังไงกัน
อืม เออเตรียมรับมือปีต่อไป
เปลี่ยนรับมือบางคนมี10กว่าไร่17 ไร่ได้5 ลูก <laughs> คิดดูนะ
<laughs>
ว่าไก่หน้าผากเลยลงทุนเป็นไร่ละแสนสองแสน
อืมอื ม
ครับ ก็เลยว่า มันก็ยังเหลือบ้างในที่รุ่น2รุ่น3
ครับ
นี่แหละที่มันยังเหลือผมก็นี่แหละยังขายได้ถึงสิ้นเดือนนะนี่
ครับครับ
นี่แหละที่จะรอขาย
อืม
ลูกมันใหญ่เขาก็มีกำลังซื้อไม่ได้หรอกชาวบ้านเนาะ
ครับ
เขาไม่กินลูกขนาดนี้แล้วครับ ลูกละลงโล2 โลขนาดนี้ ชาวบ้านพอมีแรงกินได้หน่อย
ลูกเล็กลูกใหญ่นี่ขึ้นกับต้นใช่ไหม
ครับ ไม่มันขึ้นอยู่กับไอ้ที่อาหารมันไปส่ง
อ๋อ
ครับ ตอนนี้มันแย่งอาหารตัวนี้ไม่ทัน มันก็จะนั่น
อืม
พอมันแย่งอาหารไม่พอ มันก็เลยทำให้เล็ก เอาส่วนอันนี้พวงมณี ดูพวงมณีรูปร่างพวงมณีเป็นไงบอดี
พวงมณี โอ้หลายพันตัวเนี่ย
ไอ้นนไอ้นกหยิบไอ้นนนกหยิบ
นกกระจิบ
ไอ้นนนกหยิบนน ไอ้นนนกหยิบนะครับพันนกหยิบเอา
โอ้
มีพันนกหยิบด้วยเหรอ
พากไปเลยครับ นั่นแหละนี่คือพันนกหยิบปลูกแซม
อันไหนคะพันนกหยิบนี่เหรอ
นี่แหละครับนกหยิบ
เอ้า
ไม่น่ามันต้นน่ารักน่ารัก
ครับ ต้นมันน่ารักลูกน่ารักเกิน
โลเท่าไหร่คะนกหยิบ
นี่แหละมันไม่คุ้มค่า
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ลูกเล็ก
ลูกมันเล็ก
ลูกเล็กมันได้โลน้อยเหรอ
ครับ โลก็น้อย
มันหวานไหม
รสชาติเป็นยังไงอ่ะรสชาติ
มันลำบากนะครับ ครับ รสชาติมันจะหวาน
หวานกว่าหมอนเห
อืม
หวานหวานหวานนะครับ
รอ
กระจิบ
ส่วนถ้าเป็น
นกกระจิบ
ชะนี
ชะนี
ครับชะนีก็พยายามปลูกหลายต้นแต่ว่ามัน ครับ อันนี้คือพันธุ์ชะนี
ชะนีเอามันข้อแตกต่างมันดูยังไง
ก็ดูพันธุ์แล้วต่อไปดูหนามดูขั้วมันจะขึ้นเป็นพวง
โอ้มันเป็นพวงถ้าชะนีเป็นพวงใช่ไหม
เป็นชะนีครับ เป็นพวงเลยดูดิ
อืม
นี่แหละ แถวมาดูโอ้เขาบอกนี่พันธุ์ชะนีเนี่ยนี่
อืม
ชะนีก้านยาวผมก็ปลูกหลายพันธุ์อยู่แต่ว่า ตายดูแลมันไม่เหมือนกัน
อืม
แสดงว่าเริ่มสุกแล้วนี่
ศึกษาไปด้วย
ได้กลิ่นแล้วนะนี่
ได้กลิ่นครับได้กลิ่น
ครับผมได้กลิ่นแล้วนี่
หอมแล้ว
แสดงว่าหอมนี่เลยเขาบอกว่า เขาถามมาเดียว
อืม
ก็ลองไปดูการที่การตัดดูครับเป็นยังไง
อืม ชมวิธีการตัด
ครับ
ก็มาชมถึงสวนเลย
ครับโอ้ มาสวน เดี๋ยววันนี้เขาจะมาเยอะแล้วพวก จากงานอบตเสร็จ
อืม
ก็ต้องถ่ายต้นให้ดูเป็นยังไงวันนี้ครับตอนนี้เข้าปีที่9ได้3 วันแล้วล่ะ
โอ้ ปีที่เก้า
ครับเข้าสู่ปีที่9แล้ว ส่วนถนนนั้นเขาได้30 กว่าปีแล้วก็มีแถวสามคือเหล็กนะครับ
โอ้ซ้ำ
37 ปี
โอ้ปลูกนานขนาดนั้นเหรอ
ป้าก็เริ่มปี29เลย
อืม
ก็เริ่มปี29
แล้วมันมาบูมช่วงปีไหน
ฮะก็มาบูมช่วงหลังปี50กว่า52 53
อืม
รุ่นอะไรผู้ว่า
ดูชมการตัด
เอาชมนะครับการตัดนะครับดูการตัด
โยน
มือเซียนจริงๆนะครับถึงจะตัดได้
โอ้โห
คนรับนี่มีเดี๋ยวดีเอาหัวมงให้ดู
<laughs> ลองลอง
ตัวลองเอาหัวมงให้ดูดิคนรับ
ลองลอง ลองโชว์ออกทีวีหน่อย
นี่คือการตัดนะครับรับ ทีมงานการตัด
อืม
จากทีมจันทบุรี
จันทบุรี เออ
ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
เอาเอา เอาชมการตัด
ตัดเป็นตัดเปล่า เอาหัวมงดูก่อน อันไหนแก่ไม่แก่เอาหัวมงดูก่อน
เออ
เดี๋ยว ตอนนี้แถวนึงตรงนี้เดี๋ยว เจ้าเดินเอาแถวด้วยหมดก่อนดู
นะ
เอาแถวนี้หมดก่อนแถว ไม่แก่แล้วมันเดี๋ยวดูก่อน
เออ
แก่ไหม
สวนทรัพย์สิริ
แก่ก็ไว้ก่อน
ทุเรียน
เอาไว้ก่อนไหม
สวนทรัพย์สิริ
หมดแล้วตอนนี้ ก็เหลือนี่แหละแถวกลาง
ตัดอยู่ไหน
ตัดดิเขาตัดหมดแล้วลูกวันนี้เขาตัดอยู่แล้วครับถ้าดูอยู่ก่อน
ตัดโชว์หน่อย
เขาจะเช็คแล้วล่ะเคาะแล้ว นั่น
อ๋อ
ธรรมดาตัดไม่ได้
อืม เอา
ทุเรียนไม่ได้ตัดตีโซนนะครับตัดดูไม่เป็นตาย
อืม
ไปถึงเมืองจีนร้องอายา
อืม อ่าอ่าอ่า
จับเอาเลย จับขวดเอาเลย ต่ำๆเลย
สาธิตการตัดการรับ
ครับอืม
เดี๋ยวทำให้จองไว้ก็หมดทีนี้
อืม
จองไว้พูดผู้ชมหน่อย หนูไปเป็นรถมาแล้ว
อืม รถมารับซื้อถึงไร่เลย
ไม่ได้เลยส่วนมากเขาจะมาสวนมากกว่าครับ
ครับ
เขาบอกว่าบิ๊กซีโลตัสก็มีเขาอยากดูที่ต้นดู
อืม ใช่มัน อืม
แล้วบอกนะครับตอนนี้โอ้ โอ้ทุกเรื่องเลยโอ้ยมาสนใจมาก
โอ้สวัสดีค่ะเท่าแก่
สวัสดีครับสวัสดี
พี่สาวพี่ชายมาจากยโส
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไงพ่อหมอ
จากไหน
พาเพื่อนมาเยี่ยม
เออ
จากสุรินทร์จากศรีสะเกษ
เลยละให้เพิ่นสัมผัส
เอาสัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อย
โอ้
จาก
เอาผู้ชมเอาเร็ว
จากยโสบ่ครับ
ใช่ค่ะเพื่อนเพื่อนรุ่นปกส
นะ พูดออกทีวีดิ
สุรินทร์
ปกสสุรินทร์
จาก
เอ้ยมัน
สุรินทร์กับศรีสะเกษ
ยโสอยู่
แวะมา
อำเภอใดเนาะครับ
อยู่ยโสอยู่อำเภอเลิงนกทาก็มีค่ะ
กินทุเรียนกับเบียร์เลยโอ้ย
อำเภอนกทาบ้านระบุได้ไหม
บ้านเลิงอะไรนะ
เรื่องเก่าเรื่องใหม่
เลิงเก่านี่คนนี้พี่สาวค่ะเลิ
เริ่มไหมค่ะ
โอ้ดีเลย
บ่ผมอยู่ข้อวัง
งใหม่ ค่ะ
โอ้ยพอว่าง
ครับ
จากอันพอบรรลุท่องใจอยู่บ่พอว่าง
เพื่อนกัน
อ่านั่นแหละค่ะ
ไปงานศพเพิ่นอยู่บ่
ผมบ่ได้ไปมื้อนั้น
นี่ฉันก็อยู่ติดกันกับเพิ่น
บ่ก็บำรุ
ซอยเดียวกันติดกัน บรรลุท่องใจ
บรรลุก็เรียนนำกันว่าแต่อยู่อุบลพุ่นแหล้ว ผมเรียนพาณิชย์บรรลุเรียนปกสตอนนั้น แต่บ้านพักอยู่นำกัน
นี่แกจัดเป็นร่อง
อยู่บ้านหลังเดียวกัน
นี่แกจัดแล้วลูกมันเป็นร่องนะ
พุ่น พุ่นน่ะ
นี่ลูกเป็นร่องนี่แกจัด
อื
นี่ลูกเป็นร่องนี่แกจัด
ม อืม
ส่งไปไกลสุกมีโอกาสสุกใช่นี่ร่องที่เขาไว้ผ่ากลางเม็ดมันอ่ะเขาเรียก
นี่แล้ว
ร่องกลาง
คือตอนซ่อนเฒ่าแก่เพิ่นเนาะ เจ้าของ
ต้องรับไม่ต่ำกว่า10
เออ
นี่ลูกไม่มีใครทำได้ในปีนี้ มีแต่สวนนี้ทำได้เยอะอันดับหนึ่งเลยจ้ะ
โอ้สวนนี่เยอะ อืม
คุณจะม่วนเนาะ
เออครับครับ
ค่ะค่ะ
happy happy เอาถึงวันเดียวหรือยัง ครับนี่ดูนะครับ
โอ้
เต็มที่คุณภาพ
ลูกใหญ่ๆเลย
จะเป็นเนาะมันได้ลงไล่บักทุเรียนจะเป็นคักหลายโอ้ยมาเที่ยวอันสวนทุเรียนสุดยอดเลยมีแต่
อืม
บักทุเรียนงามๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
บ่พ่อ หมู่อันซุ่มเรียนอยู่คำคันแก้วก็มี
โอ้เพิ่นพวกหมู่เพิ่น
อืม อืม ก็
เออดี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 บักทุเรียนพี่น้องอยากได้บักทุเรียนงามๆมาเอาพี่เด้อ
อืม ไร่อะไรนะ
ฮะ
ไร่ เนี่ยผมก็ลืมสวน
ไปดูเอา
ทรัพย์สิริ
ไปหิวเอา
อ้าว
หิวเอาใส่เย็นกระเป๋าแม่
อันนี้คือเกรด
นี่
A นะครับถ้ารุ่นรูปร่างแบบนี้จะเป็นเกรด A
อืม
ครับเกรด A เพราะมีหนุนภูจะเต็มมี5ภู4ภูครับนี่เลย
นี่เจ้าของสวน
นี่ละ A
แล้วมันได้เก็บหรือยัง
ยังโอ้ยโชว์ให้คนถ่ายรูปก่อน ครับครับ
<laughs>
แต่นี่เรารุ่นเดียวกับรุ่นนี้เลย
อืม
ผมว่าเอาไว้ก่อนเลย ไว้คนดูกันเลยเนี่ย ไปเก็บทีหลัง
มันมีไหมมันสุกคาต้น
ไม่มี
ไว้
มันเพิ่งได้100 กว่าวันจะมาคาต้นอะไรล่ะ
อยากกินสุกคาต้น
ไม่มีรถคาต้นมีแต่ร่วงคาต้น ครับ มีแต่หล่นคาต้น
จะโดนค่าต้นบ่มีสุข
มันหล่น
นะ
มันสุกอยู่เลยแต่ว่ามันจะมีเชือกเนาะเชือกมันก็คาอยู่ในต้น
เรียกว่าอุ้มไว้
อยากกินสุกคาต้นไง
มันโอ้ย
ปีนี้ไม่เห็น
นี่เขาต้องแมวหอมหอม
บ่มี
หอมแต่ว่าไม่มีเวลา
เราว่าถ้าเรียนดีๆแล้วสิจัดให้เอาไอ้เบอร์โทรเราไว้
ขอบคุณเจ้าของสวนหน่อย
ค่ะเจ้าของสวนค่ะ
ขอบคุณเจ้าของสวน
ที่พา
ขอบคุณเช่นกันขอบคุณพี่ๆมากนะคะที่มา
แต่ถ้า จะเช่นเดียวกันแต่ถ้าจะมีอาหารไว้รอเนี่ยก็จะดี
พี่เสนอมาเลยหนู
หิวหิว
เนาะ
จัดให้ได้หมดเลย
เนาะ
แสดงว่า
ค่ะ
ต้องมาตั้งแคมป์ต้องมา
หิวนี่
ได้ได้
อืม
โทรมาก่อนประมาณ1 อาทิตย์
อืม อ่า
ค่ะที่เข้ามาติดต่อไว้ติดต่อไว้
ใช่เพราะว่าอากาศมันดีแล้ว
เป็น เป็น30 กว่าคณะแล้วมั้งที่หนูเช็คไว้
อืมอืมลง
ได้เบอร์โทรแล้วเนาะ
จ้า
พูดแล้วเบอร์โทรน่ะ
ตัวนั้นค่ะเป็น
อืม
เพจเลยค่ะตัวนั้น
เบอร์โทรเพจศูนย์นั่นนะ
เพจ
อันนี้ก็ได้ตันกว่าแล้วนี่แสนละ
จะเป็นสวน ทุเรียนภูเขาไฟทรัพย์สิริไม่มีพรนะคะมันจะมี
บ่เมียนี่เมียตันละแสน
สวนหนึ่งเป็นทรัพย์สิริพรนะคะ
อ๋อ
ใช่มันตัวมันซ้ำกัน
เบอร์โทรคือว่าเอาไว้
ถ้าพี่มาตั้งแคมป์ก็ได้
อืม
เขาส่วนมากเขามาทานข้าวอยู่นี่อยากได้กาแฟเราก็เอากาแฟ
คือว่าตันละแสน
มาให้
ตันละแสนเรา
อย่าลืมช่อง YouTube Cherd Sangkla เด้อมาเบิ่ง
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่
ครับครับ
ดีก็ทำนา20 ไร่แถวนั้น
เข้ามา
แม่น
เยี่ยมชมแล้วก็สนับสนุนทุเรียนสวน
ครับครับชอบมากชอบมากเดี๋ยวปีหน้า
โอ้ยเฮ็ดหน้าบ่ไหวเฮ็ดหน้า
ค่ะ
ปีหน้าจะมาอีก
บ่ทอบักทุเรียน
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เนี่ยพอลงแค่
ยินดียินดีต้อนรับ
ได้แสนกว่า
แล้วสุดยอด
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ